สีเดิมแต่มีรอยหรือว่าจะเอาไปทำสี ฝากนะครับถ้ารถมีรอยนะ ไม่ควรเอาไปทำสีทางเลือกสุดท้ายที่ต้องทำคือการทำสี ถ้ารถถลอกหรือเป็นลักยิ้มเฮียมีวิธีคลิปนี้มีคำตอบ เป็นไหมจอดรถใกล้ๆกันเปิดประตูมา เอ้ยกระแทก นี่เห็นรอยยัง อันนี้เขาเรียกลักยิ้มนะครับนี่ เห็นชัดนะ ถ้าเรามีหลายๆจุดเราไม่เข้าใจเราเคลมประกันประกันก็พ่นทั้งบานแต่ปัญหาคือการพ่นทั้งบานคือรถสีเพี้ยน จอดไปเรื่อยๆสีขึ้นขี้กากสีแตกมองแล้วเป็นลายสก๊อตนะครับ แนะนำนะครับกระบี่มือหนึ่งของเมืองไทย นี่ขอยัดอ้อมงี้ นี่ มีอุปกรณ์มีเครื่องมือนะฮะ ต้องมีไฟส่องแบบนี้นะครับให้เห็น
ถ้ามองข้างหลังจะเห็นชัดเจน
นี่ พี่ก็มีเครื่องมือใช่ไหม
อันนี้คือเมื่อกี้
หนึ่งแผลเมื่อกี้ไม่เห็นเนาะ
ครับ
นี่
ถ้ามาข้างหลังจะมองเห็น เห็นไหมทางโน้นเพราะมันต้องเห็นแสงไฟ
มา
มันต้องเข้าแสง
พี่ทำยังไงถึงหาย
ถ้าดันเฉยๆก็หายแล้วนะฮะ
โซโล่เลย
ตรงนี้จะต้องแต่งนิดนึงเพราะว่า มันเป็นตรงสัน ครับ
แต่จะดันซีซัวไม่ได้นะ ต้องรู้จังหวะว่าเข้าตรงไหนนะครับ
ครับอันนี้เราไม่ต้องถอดแผง เราก็มาแหย่นี่เลย
อ๋อ
คืออันดับแรกคือเราจะ ลดการเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงการถอดแผงก่อน ถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
โอ้สุดยอดเลยอ่ะนี่มีที่เข้าแล้วอันนั้นนั่นนั่นนั่นมา
เนี่ย ถ้ามามองนี่จะเห็น
นี่นี่
นะ
กำลังนะ มันต้องเล็งรู้จังหวะนะ
เนี่ย ครับนี่ปั๊บ ดึงไหม
มันดึงขึ้นแล้วพี่ เนี่ย ไม่น่าเชื่อ ขึ้นแล้วนี่ โอ้
เสร็จละ เหลือแผลนี้จะตรงสันพอดี
นี่
เนี่ยแผลนี้จะเป็นตรงสันพอดี
นี่นะ แล้วพี่กะถูกได้ไงเนี่ย ทำทุกวัน
ทำทุกวันแย่ทุกวัน
<laughs> หลับตาไม่มีพลาดนะไฟดับนี่เสร็จพี่เขานะ อย่ายืนผิดท่านะเจอแน่ มิด
ครับแย่เลย
สีเดิมคอลักยิ้มนะครับอย่าไปทำรถเมดิที่นี่มีขายครับ